อยู่ติดกับชายแดนบ้างนะคะอย่างพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยมีการป้องกันในพื้นที่อย่างใกล้ชิดทีเดียวจะไปติดตามสถานการณ์จากคุณปัดเสรีรัตน์นะคะคุณปัดคะประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สอดตอนนี้ให้ความร่วมมือในการป้องกันตัวเองดีไหมคะ
ครับคุณพึ่งนภาคุณสิริมาครับหลังจากที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากมีการพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมนะครับทำให้ประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับเฝ้าระวังและก็ป้องกันตัวเองอย่างเข้มงวดมากขึ้นครับขณะเดียวกันนะครับร้านค้าที่มีการพบผู้ป่วยติดเชื้อก่อนหน้านี้นะครับก็ยังคงปิดให้บริการอยู่ครับ ประชาชนในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากยังคงป้องกันป้องกันตัวเองจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่นะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้พบลูกจ้างชาวเมียนมาในร้านขายส่งโรงน้ำแข็งและน้ำอัดลมนะครับติดเชื้อโควิด สิบเก้า สี่ คนทำให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอแม่สอดและทีมโรงพยาบาลแม่สอดนะครับต้องให้ทางร้านปิดร้านค้าและทำการกักบริเวณผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงสูงอีก สิบเก้า คน รวมทั้งกักคนงานรายอื่นๆในโกดังของร้านแห่งนี้อีกเกือบหนึ่งร้อยคนนะครับเพื่อทำการตรวจหาสารคัดหลั่งซึ่งเป็นมาตรการเชิงรุกค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในพื้นที่อำเภอแม่สอดครับ ขณะเดียวกันชาวบ้านในชุมชนย่อยอิสลามบำรุงกว่า ห้าร้อย คนที่ก่อนหน้านี้ถูกล็อกดาวน์นะครับขณะนี้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้งหลังจากที่มีการตรวจสารคัดหลั่งไปแล้วกว่า ห้าร้อย คนนะครับและมีผลเป็นผลบวกเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะครับทำให้ทางจังหวัดตากโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดไม่ต่ออายุการล็อกดาวน์ โดยเจ้าหน้าที่ได้ทำการเปิดเส้นทาง ห้า เส้นทางที่ทำการปิดก่อนหน้านี้ให้ชาวบ้านได้ใช้ชีวิตตามปกติท่ามกลางการป้องกันตัวเองด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างครับ ด้านการป้องกันชายแดนก็ยังคงทำอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับจากการประท้วงในประเทศเมียนมายังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้อาจมีการลักลอบข้ามฝั่งเข้ามาในประเทศจึงต้องควบคุมอย่างเข้มงวดครับ รายงานจากโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ซึ่งเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยจำนวน เจ็ด คนรักษาหายแล้ว หก คนนะครับและอยู่ในระหว่างการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สี่สิบหก คนทั้งหมดอาการเล็กน้อยครับ โดยข้อมูลจากศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จังหวัดตากนะครับรายงานการฉีดวัคซีนจำนวน ห้าพัน โดสเข็มแรกนะครับเป้าหมายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย คนขณะนี้ได้ทำการฉีดครบแล้วอยู่ในระหว่างรอให้ครบกำหนดนะครับถึงจะเริ่มฉีดเข็มที่สองต่อไปครับ ครับอย่างไรก็ตามนะครับมีรายงานอย่างไม่เป็นทางการมาจากแหล่งข่าวด้านสาธารณสุขนะครับว่ากรณีก่อนหน้านี้กรณีโรงน้ำแข็งแล้วก็ร้านขายของนะครับมีการพบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มแต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องรอคำยืนยันยืนยันจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากอีกครั้งหนึ่งครับคุณพึ่งนภาคุณสิริมาครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัดค่ะ